ได้ท่อใหม่แล้วมาลองดูก่อน
พวกเขาวะ มันแน่น
ได้เทอร์โบมาใหม่ครับ
บ้านนี้ต้อง
จุดกอเทอร์โบ
อันนั้นก็เทอร์โบอันนี้ก็เทอร์โบคันนี้ก็เทอร์โบ มีอยู่ห้าคันอะเทอร์โบทุกคันเลยสุดจัดเลย
ไม่รู้ดิ
รู้แต่ว่า
ว้าว รู้แต่เจ๊ก
สุดจัดเลย
ให้น้ำมันวน
ลอง
ไม่ได้ติด
กูดู
เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับ
มีหวานเจี๊ยบ
โอ้ใส่อะไรกลับกี่ยังจะนับ ปนก็ได้ อ่ะรอสักครู่ครับ
ก็เลย
งานก็เกือบเสร็จแล้ว
นี่ไงก็เอาสายเก่ามันอ่ะ
สายเก่าอ๋อไปกับอุดไปแล้ว
จำจูดิ
เอาท่อจากคันนั้นมาใส่ครับเอามาใส่ลองดูก่อน โอ้ท่ออย่างโหดอ่ะได้จริงโหดอ่ะ
รถไฟบกเนาะ
ลองลอง
<laughs> ยังโหดอ่ะ อ่ะฟังเสียงกัน โอ้ ยังไม่หอนครับ
เอาไปยังกันได้เนาะ
เองนะครับ
โอ้ลึกหนัก
ไม่ต้องยึดรอบเลยยังกระโบนะบานหอนนะ จะบอกติดนักน่าจะหอนได้เดี๋ยวช่วย
หอน
มันต้องขับไอ้โซ่เนี่ย
ต้องขับต้องขับตัวเบาอ่ะ
นี่
อ่ะโอเคครับเรียบร้อยเสียงออกมาประมาณนี้
โอ้สเลงด่าต่อถมว่าลึกหนัก
คือพลัง